วันนี้มาทดสอบบล็อกไอแมน677นะ แรงบิดอยู่ที่677นิวตันเมตรนะเดี๋ยวผมมาทดสอบของจีนก่อนของพี่จีนตัวนี้เป็นน็อตเบอร์เนี่ย น็อตเบอร์24นะ เดี๋ยวมายิงพร้อมๆกัน เนี่ยครับเอาแบตจีนก่อนไอ้บล็อกจีนก่อนตัวแดงๆเนี่ยยิงให้ดูนะ ไม่ออกนะ ไม่ออกเดี๋ยวเจอลูกพี่ใหญ่ผม ตัวนี้เลย ไอแมนของแท้แน่นอน ไม่ตัดต่อนะ มาดูกันเลยชัดๆออกเฉยๆครับ เนี่ยครับบล็อกลมไอแมนสนใจ บอกได้นะ รู้เรื่องงานใหญ่จัดหนักก็ต้องตัวนี้เลยตัวนี้เลย ลูกพี่ใหญ่ใหญ่สุดแต่ถ้าเป็นงานเบาก็ตัวนี้ลูกพี่รองมาตัวกลางไอแมน355นะตัวนี้เนี่ย มันจะใส่ไขควงได้ตัวนี้แบบใช้งานเบาๆนะตัวนี้ก็330โทษทีครับ350นิวตันเมตรนะก็พอจะได้อยู่นะ ที่ชาร์จก็มีให้เลือก2แบบนะเนี่ย นี่แบบธรรมดากับ fast charge แล้วก็ แบตก็มีให้เลือกเหมือนกันแล้วก็มีเนี่ย 4M กับ 2M นะเดี๋ยวลงภาพไปดูอีกทีนึงเนี่ย ถอด NMAX เลยนะก็รู้ๆอยู่นะว่าน็อตมันใหญ่แค่ไหน โอเคดูเรื่อง ก็มาดูการชาร์จนะการชาร์จนี่ตัวนี้เป็น fast charge นะที่แถมติดเครื่องเป็นธรรมดานะถ้าใครอยากได้ fast charge ก็บอกได้นะ แล้วก็แบตนะ แบตตัวนี้ของผมเป็น 4 แอมป์นะแต่ที่มันติดเครื่องมาก็คือ 2 แอมป์ใครอยากได้ก็บอกได้นะคือเพิ่มตังค์นะเดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการชาร์จก็เสียบปลั๊กนะมันจะขึ้นสถานะว่าไฟเขียวก็คือว่ายังไม่ชาร์จนะแต่ถ้าเราเสียบไปแล้วขึ้นสีแดงขึ้นสีแดงแบบนี้ก็คือแบตยังไม่เต็มนะแต่เมื่อไรมันจะขึ้นสีเขียวมันก็คือแบตเต็มนะ และตัวนี้ fast charge ชาร์จได้เร็วมากใช้ได้ประมาณ30นาทีเต็มแต่ถ้าเป็น แท่นชาร์จที่ธรรมดาที่มันแถมมาก็ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะชั่วโมงครึ่งถ้าเป็นตัว 2 แอมป์นะส่วน ตัว 4 แอมป์ที่อันนี้ต้องเพิ่มตังค์นะก็คือตัว 4 แอมป์มันจะแค่ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะถ้าเป็น fast charge นะเดี๋ยวผมชาร์จอยู่ประมาณ30นาทีนะเนี่ยครับอันนี้พี่ใหญ่ของเราไอแมน677แล้วก็พี่รองลงมาสำหรับพวกขันน็อตแล้วก็ยิงสกรูอะไรเล็กๆเนี่ยก็คือไอแมน3 ไอ355ประมาณนี้แหละครับ ก็ตัวนี้ก็มีขันน็อตนะขันน็อตด้วยตัวนี้มี slow มีแบบ option เยอะตัวนี้มันน้ำหนักมันจะเบาหน่อยถ้าเทียบดูก็เนี่ยพี่ใหญ่มันจะใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็มีไฟเช็คสถานะทั้งสองรุ่นนะเช็คแบตว่ามีไหมก็เนี่ย ประมาณนี้นะมี3ก้อน ตัวนี้เพิ่มตังค์นะคนไหนอยากได้แบต4 แอมป์นะทั้งรุ่นทั้งสองรุ่นเลยใครอยากได้แบต4 แอมป์ก็เพิ่มตังค์500นะก็คือ turn เอาของเก่า2 แอมป์เก็บไว้ผมจะเก็บไว้ก็คือเพิ่มตังค์500ส่วน fast charge ถ้าใครอยากได้ fast charge ก็เพิ่มตังค์อีก200นะ ก็คือว่าจะเก็บของเดิมไว้ ส่วนเป็นราคาแบบซื้อเพิ่มเติมหรือซื้อขาดทั้งแท่นชาร์จแล้วก็แบต4 แอมป์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งราคาไว้ให้โอเค รู้เรื่องเดี๋ยวการใช้งานก็ดูในคลิปเลยครับ